อืม สวัสดีครับไปดูแพะก่อนนะ ครับเนี่ย นี่แพะน้อยนะครับนี่แพะบ้านพ่อแสวงนะครับนี่เป็นลูกของมันนะครับ
เนี่ย เฮ้ยพูด
อยู่ที่นี่เดี๋ยวเข้าไปในฟาร์มนะครับ เข้าไปในฟาร์ม นะเข้าไปในฟาร์ม น้องมะนาวจะพาไปดู ฟาร์มแพะ
สร้างเอามันแกะมันนะมันมีแกะเด็กเยอะแหละ
อืมอ่ะเปิดเปิดเออ
เปิดประตูก่อน
เปิดแล้วปิด สวัสดีครับเราเห็นแพะเป็นฝูงที่นี่นะครับมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วชื่ออะไรเนี่ยหนูหนูชื่ออะไรเนี่ยฮะนี่ตัวหนึ่ง
ก็
นะ นี่เป็นแพะพ่อแสวงบริเวณนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวแม่พันธุ์มันก็มีนะครับ แม่พันธุ์ตัวผู้ก็มีตัวเมียก็มีนะครับ แพะพวกนี้ก็จะทานก็จะกินใบไม้เนี่ยเป็นใบปาล์มนะฮะเนี่ยกินอยู่นะ นะ กินใบปาล์มนะครับ
บัก
เป็นอาหาร
นี่คือบักเถิบ
ได้กินหญ้าด้วยนะครับ
นี่ดูนะตอนนี้คือบักเถิบนะ
สวัสดีครับพ่อแสวง นี่นี่ตัวหนึ่งนะ เอออ่าตอนนี้มีแพะทั้งหมดกี่ตัวครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย รวมกันแล้วสักห้าสิบกว่าไหม ห้าสิบกว่านะครับตอนนี้ก็มีแพะ ที่นี่นะครับ
ก็คือแพะนะเนี่ย
ก็มีแพะของป้าลุงก็เอามาฝากไว้ที่นี่ด้วยนะครับก็มันออกลูกตอนนี้นะครับ อืม
ตัวตัวตัวของอาจารย์
ก็มีท้องอยู่ใช่ไหมนี่ นี่โอ้ใกล้จะคลอดแล้ว
อาจารย์
น่าจะสองตัวนะเนี่ยเนาะ
ยังไม่รู้อาจารย์
เอาไหม
เออเนี่ย
หนูพาหนูหนูจะพา
ตัวนี้มีท้องครับ
นี่เอาไหมหนูจะพาขึ้นไปข้างบนเลย
ครับครับ อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปเล่น
ครับ พวกนั้นก็เขาไปออกไปกินหญ้านะครับนี่เป็นลูกๆนะครับลูกลูกลูกแพะออกหลายตัวเลยนะครับ
ประมาณ
อ่ะอ่ะมันร้องนะฮะมันโดนอะไรล่ะเนี่ยฮะพอ มดแนวกัดเพิ่นบอกมดแดงกัดได้เนี่ย
ผู้แรงกัด
เอาออกให้แน่น่ะพุ่นน่ะเต็มเต็มเลยน่ะแม่นบ่
โมเมนต์โมเมนต์อาจารย์
ที่
โอ้ให้แม่
ห้องหาแม่โอ้ <laughs> โอ้นี่นี่นี่เนาะพอเนาะโอ้กินนมอยู่เนี่ย นี่เป็นเป็นแพะเอ่อของป้าเปียกนะครับเนี่ยตัวนี้มีลูกด้วยนะเพิ่งคลอดนะครับ เพิ่งตกลูกเมื่อไม่นานมานี้นะครับดูลูกตัวเล็กๆนะฮะเป็นลูกตัวแรกแต่ก็เป็น ชุดที่ เป็นตัวนี้เป็นลูกของแม่พันธุ์อีกนะครับตกมาเนี่ยเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของมันนะครับ
โอ้โหนี่
อืม
อาจารย์แม่ของมัน
ให้น้องกินนมเลย
โอ้นี่ตัวนี้เนาะ
ครับแม่ของมันสิ
ตัว
โอเค
ตัวนี้ก็อีกคิดว่าไม่นานเนาะพอเนาะ
คิดว่าบุเกินมาสองสามวันนะ
แม่ของตัวนี้เนาะ
ครับแม่
อืม
คิดว่าคือบุเกิน
ตัวตัวที่พ่อว่าเอามาแทนน่ะมันมัน
ออกสอง
ออกสองเลยโอ้ นี่ตัวที่ พ่อแสวงเอามาแทนไว้นี่ออกมาสองตัวเลยนะครับตัวสีดำเนี่ยนะครับลูกสองตัวเลยนะครับเนี่ย นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะตัวนี้มีหกตัวแล้วนะครับขยายพันธุ์อยู่ที่นี่หกตัว
เจ็ดนะ
เออถ้าออกมาอีกก็จะได้เจ็ดตัวนะครับ อืมโอ้นี่กินกินยังก่อนนี่กินใบบักม่วง
ม่วงกินเบิดนี่
กินได้เลย
กินได้นะครับจองกินหมักของมันอาหารของมันเด็กพอมัน
โอ้โอ้ ตัว อืมพอพันเนาะ
พอของพัน
เนี่ยตัวนี้นะอีกคิดว่าอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์
บ่บ่บ่ถึงบ่ถึงอาจารย์
ไม่ถึง
บ่ถึงเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าคิดว่าจะออกเดือนนี้มันออกประมาณเดือนมีนาว่าเกินที่สองที่สาม ออกแน่นอน
ฮะ เออเนี่ยกำลังกินอาหารนะครับเนี่ยเป็นแพะพ่อพันธุ์นะครับดูดูเขานะครับ
อืม
ใช้ขาสองขาเกาะเลยนะเหมือนคนเลยนะครับโอ้โหเก่งมากนะครับ
อืม
จริงๆแล้วขึ้นต้นไม้ด้วยหน่อยมดแดงกัดครับ <laughs> เออมดแดงกัดเพื่อน ไปแล้วมดแดงกัด เสียแล้วแล้วไปแล้วเออเออเออ
นี่ตัวพอพันผมซื้อมา
นี่กับพ่อพันธุ์บ่พ่อ
สองหมื่นห้าเลยครับ
แม่บ่
ตัวเถิกตัวพอพันที่แอบ
เออมันคือเป็นเตี้ยๆแต่ว่าตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่เทียบว่ามันมันบ่ทันแก่
บ่ท่านแจ
แก ขนาดนี้มดแดงกัด
อืม
ซื้อมาสองหมื่นตัว
แน่
อืม
เลยแพะมาตัวตัวนี้
น่ะเป็นยังไงไอ
ไอ้คือเราไม่กินอย่างเงี้ย
โอ้กินอันนี้
มันไปกินหรอก
มีท้องบ่พ่อตัวนี้
ไป
เนี่ยไออยู่นี่
เออมีมีนะอาจารย์
มีท้องคือกัน
ตับมีมีถั่ว
อืม มีท้องครับ
เดี๋ยวนะ
มาดูเขากินอาหารกันนะครับ นี่ก็ต้องไปตัดมากินจนหมดเลยเนาะ
กินกินเงินแท้จากไม่ยั่งหรอก
เออตอนนี้ก็ที่ว่าได้ตัดอยู่เรื่อยบ่ <laughs> เตรียมมาจากที่อื่นเขาชอบใช่ไหมฮะใบเนี่ย
เอามาจะหุ่น
ใบปาล์มเนี่ย
ตาม
ชอบมันบ่
กินได้กินกินอาหารของมันได้จ้ะ
เป็นอาหารหลักเลยบ่
ได้
มันเป็นอาหารหลักคือกันบ่ครับ
นั่นคือหญ้าที่เขาชอบกิน
กินดีไวมัน
อืม
มากเลยก็คือ
ที่กินจนหมดแล้วเนี่ยปาล์มอยู่ที่นี่ เกือบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
อาหารย่อยมัน
มันมันอยู่ที่สองเนี่ยอาจารย์เนาะ
ครับ
มัน
บ่
จะจะมีสอง
ย่อยลงไป
อาจอาจจะมีสองได้นะพอ
ย่อยลงไป
ครับผมแม่นอยู่
มันตบท้องใหญ่อยู่เด้
ย่อยลงไป
ท้องใหญ่
ย่อยลงไป
ท้องใหญ่ผมผม
มันสิลงแล้วมัน
ย่อยลง
ว่ามัน
ออกแล้ว
ย่อยลง
มันเป็น ลูกชุดที่สองมันได้เนี่ยเนาะ
ฮะ
ย่อยลง
ลูกที่สองมันมันบ่
เฮ้
เนี่ยเนี่ยนะที่มีอยู่เนี่ย
แม่น
เออเพราะว่าตัว
บางทีบาง
แม่มันออกตัวเดียวตัวแรกเนาะ
บางตัวนั้นมันมันนุ่มมันมันเต็มที่เลย
นมมันใหญ่นะพอเนาะ
ครับมันเต็มที่แล้วจะออกแล้ว
เออน่าจะมีสองอยู่
ย่อยลง
โอ้
มันก็
ไหนเลิก
คุณ
เลยมีอีก
อืม
แม่นี่แม่นี่คุณดิ
นิดเดียว มันก็จะไม่เหลือแล้วแหละ
คุณเนาะ อืม
นี่ดูนะอันนี้เดี๋ยว
อืม ครับ
คนมันกินไม่เป็นนะโอ้แต่มันกินเป็น
เนาะคน คนก็ไม่กินนะคนไม่กินนะก็มีแต่แพะกิน นี่ขาวเนี่ยก็ไม่ท้องเนี่ย
โมมี่ตัวนี้
บ่มี
ครับนั่นที่มีนั่นน่ะ
นี่บ่
ครับจังมีน่ะ
โอ้ได้มาไหมบ่พอตัวนี้
บ่บ่นี่นี่นี่ตัวมีทองนี่แม่แม่น
สีแดงแดงนี่
โอ้ตัวนี้
ครับตัวนั้นโมมี่ตัวนี้
ตัวนั้นนี่ยังอันอยู่ข้างอยู่ข้างเพิ่นน่ะ
ฮะ
นี่ยังอยู่ข้างสองอันน่ะ
มันก็เป็นอันหนวดของมันนะ
มูนี่คือบ่มี
อืม
นี่มีบางตัว
บางตัว
โตกับมีบางโตกับบ่มี
โอ้ ก็กินอาหารพักผ่อน นะฮะ อยู่อย่างนี้นะครับอยู่ทั้งทั้งพุ่นกระยูบอกว่า เอ่อขึ้นขึ้นลงลงนะครับขึ้นไปบนอ่าคอนโดของเขานะครับ คุณพ่อแสวงมีสองนะครับมีสองตึกนะครับ ตึกแพะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเหมือนบ้านแล้วนะครับคนก็อยู่ได้ นะครับ เป็นตึกแพะนะครับ
ได้คนมันน้องไม่ได้นะคะ
ครับ <laughs> ครับก็ เขา ก็เลี้ยงง่ายนะครับแพะเนี่ยก็ ออก ปีละประมาณสองครั้งนะครับสองครั้งตกลูกนะครับ ตกลูกแต่ละครั้งก็จะประมาณสองตัว หรือถ้าเป็นแม่ใหม่ก็ตัวเดียวนี่เป็นพ่อพันธุ์ของเขาเลยนะครับพ่อพันธุ์แข็งแรงมากนะครับ เขาจะนะดูนะฮะดูพฤติกรรมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกระโดดกินให้ดูนะครับเขาจะโชว์การกินใบมะม่วงให้ดูครับกำลังเริ่มนั่นเห็นไหมฮะ เก่งไหมครับเห็นไหม น่า แล้วก็ขึ้นต้นไม้ได้ด้วยนะครับเขา เขาก็ไม่ชอบที่ชื้นนะครับชอบแห้งๆชอบสะอาดนะครับเดี๋ยวจะโชว์อีกนะครับ โชว์อีกรอบหนึ่งครับ อ้าวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขึ้นแล้วครับ โชว์เลยครับโชว์กินใบมะม่วงครับมาแล้วได้ยินเสียงอามาเลย มาใกล้เลยนะครับมาโชว์มาเลย อืมโชว์แพะตัวพ่อพันธุ์อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมาชนเราด้วยนะครับ <laughs> มันหยอกนะหยอก บอกให้ไปกินใบมะม่วงครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ ลง ลงคลิปก่อนนะครับ